ภาคกลาง ดินแดนใจกลางไทยดั่งหัวใจของแผ่นดิน อุดมด้วยวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และศรัทธา ณ มหาวชิราลงกรณ บาลีเถรวาทราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐม เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาเถรวาทที่สำคัญ ก่อตั้งขึ้นภายใต้พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อทำนุบำรุงพระไตรปิฎก คัมภีร์บาลี และสร้างศาสนทายาทในบวรพุทธศาสนาแห่งราชอาณาจักรไทย ณ ที่แห่งนี้คือหนึ่งใน 26 จังหวัดในเขตพื้นที่ภาคกลางที่ได้รับพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่สืบสายจากแดนพุทธภูมิ สัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทรงพระมหากรุณาอย่างล้นพ้นเช่นนี้ จึง เป็นการแสดงออกถึงน้ำพระทัยใจขององค์พระราชา องค์ของพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราเนี่ย ที่ ให้ความร่มเย็นเป็นสุขในโพธิ สมภาร เสด็จด้วยพระบารมีของพระองค์ไปสู่สถานในที่คัดเลือกของจังหวัดนั้นๆโดยมีคณะสงฆ์และผู้ว่าราชการจังหวัดและมหาชนทั้งหลายเนี่ยนำพระศรีมหาโพธิ์ ที่พระองค์ทรงพระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรไปปลูก ก็เท่ากับว่าพระหัตถ์ของพระองค์เนี่ยยื่นไป ให้ความร่มเย็นเป็นสุข ทุกจังหวัดและทุกเม็ดดินเม็ดทรายใน แผ่นดินของพระองค์
การปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ณ สถาบันการศึกษาธรรมแห่งนี้ หาใช่เพียงการปลูกไม้ใหญ่เพื่อให้ร่มเงา หากคือการวางรากฐานแห่งปัญญา บนผืนดินด้วยศรัทธา ปลูกฝังรากแก้วศาสนทายาทที่พร้อมจะเจริญเติบโต งอกงาม และหล่อหลอมให้เป็นผู้เปี่ยมด้วยความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถในการเผยแผ่พระธรรมได้อย่างถูกต้อง ภายใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร องค์แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นการรักษาพระธรรมตามพระราชปณิธานที่ทรงธำรงไว้ ซึ่งพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคง ไม่ใช่เพียงในคัมภีร์ แต่อย่างรากลึกในจิตใจของปวงชน